เอา มาถึงขยับได้แล้ว ลงไปดูกันหน่อย โอ้ย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ ขยับได้แล้วเหรอ เอาช่าง กลับหมดแล้ว ได้แล้วอ่ะช่างช่างเบล ไหนลองขยับดูใหม่สิ เออ โอ้ เออระวังเบรกไม่อยู่แจ๋ว โอเคโอเค โอ้ ไปลุยงานบุญได้ อาการ มันเป็นยังไงช่างเบล บอกอาการหน่อยที่เจอ
มัน
อะไรเสีย
ยางมันหมอบ
ฮะ
ยางมันหมอบ
ลูกยางหมอบ
ครับ
อืมเปลี่ยนลูกยาง
ถึงอายุการใช้ ใช่ครับเป็นยาง
อ่า โอเค ต่อไปก็ปั๊มน้ำ จัดไป
เอาไปอู่เลยไหมครับ หรือว่า
ทำนี่ได้ไหม
ทำนี่ หรือว่าอุปกรณ์ไม่ค่อยครบ
ฮะ อุปกรณ์ไม่ครบอีก
ครับ
เอาไปอู้เหรอ
เอาไปอู่น่าจะง่าย
อ๋อ ได้ได้ได้งั้นเอาไปอู่ก็ได้อะ อุปกรณ์ครบ
กลัวมันขาดลืมอะไรเงี้ย มันกำลังหยดใช่ไหมครับ
ฮะ
มันเพิ่งหยดใช่ไหมครับหรือว่ามันรั่วนานแล้ว ปั๊มน้ำ
มันรั่วนานแล้วแต่มันรั่วนิดเดียวไงอืม เอาเอาไปอู่ก็ได้ เพราะว่าช่างอุปกรณ์ไม่ครบ ช่างเบลขับไปใช่ไหม
ครับ
เออ อะ
ครับ
ไปทำไอ้นั่นด้วยแท่นแท่นแท่นเกียร์ด้วย
ให้เสียพุทธถอดให้
ฮะ
ให้เสียพุทธถอดให้
อะไร
ขับไปนู่นไหมล่ะ อันนี้นะขับไปเปลี่ยนปั๊มที่อู่
เออ
ไปเลย เอาไปซ่อม
ไหน อันนี้เสร็จแล้ว โอ้ สั่งมาครึ่งวันเอง กินหมูเลย อันนี้ก็เดี๋ยวหาคนขับไปวันยี่สิบห้า ใครจะว่างขับไปเนาะวะ อืม เดี๋ยวเราต้องไปสตาร์ทคันนี้ วอร์ม
แบตเตอรี่อยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม
หืม วอร์ม เดี๋ยวลูกค้าจะมาดู
จอดนาน
วันอังคาร
สิบล้อจอดรถหกล้อจากสิบล้อขยับตลอด
เออ
แวะหามัดนัดไปไง
ลูกค้าจะมาดูวันอังคารครับ แบตได้ต่อไหมเนี่ย เอ๊ เสียงน่าจะน็อตข้างใน มีหลวมแน่นอนนะไม่ได้ขัน ถ้าเครื่องเดินเบามันจะได้ยินครับ ต้องวอร์มครับ สภาพก็เนาะรถมือสองนะครับ มันก็ประมาณนี้แหละนะ อืม จะเอาสวยกว่านี้ก็นู่นเลย ออกศูนย์ครับมือหนึ่งครับ เบรกมือไม่ได้ต่อนะครับเบรกมือ ต้องถ้าอยากใช้ก็ไปต่อเองนะครับ อันนี้เน้นหนุนเอาครับ เดี๋ยวรอลมก่อน ผมเห็นชายล่างอยู่ที่อู อูช่างบิ๊กอ่ะมันเป็นกันชนเลยนะกันชนน่าจะเป็นกันชนของสามยี่เลยอ่ะ เดี๋ยวผมต้องไปเอาละเพราะว่าแกให้นะครับแกบอกยกไปเลย อูช่างบิ๊กโคราชนะแต่ผมไปรถเก๋งไง นะครับกันชนแบบชายล่างสวยมากน่าจะเป็นของสามยี่ครับ เดี๋ยวผมต้องไปขอ เอ่อซื้อแก นะครับแกอาจจะให้ ให้ฟรีแหละเออ เดี๋ยวมาทำสีใหม่ครับ เพราะว่าสีมันไม่สวยแล้วแต่เป็นกันชนชายล่างของสามยี่เลย นะครับ แกมีเยอะเลยนะกันชน อย่างอันเนี้ยกันชนชุดนี้แกก็ขาย พันหนึ่ง นะครับสภาพสวยนะครับ วันอังคารนะครับเขาจะมาดูนะครับลูกค้าจากสารคาม ไม่รู้จบไม่จบครับรอติดตามได้ เห็นไหม เสียงเครื่องนี่นิ่มครับ แอร์ก็เย็น ไฟเปลี่ยนให้ใหม่ สภาพก็ตามนี้นะครับ เอ๊ะถามช่างเสิร์ชดูสิเอาไหม เอ๊ะ เอาไว้ขนอ้อยไหมช่างเสิร์ช หาคนขับไปงานบุญครับคันนี้วันที่ยี่สิบห้านะครับ น่าจะเอาหินกับทรายไป ช่างเสิร์ช
ครับ
ไป
เดี๋ยวถอดได้ให้ก่อน
นี่ หาคนมาจบหน่อย
อ๋อ
ฮะ
เท่าไหร่
ไม่แพงหรอก
มันไม่ดำแล้ว
โอ้ยวิ่งอ้อยอย่าดำทำไม
ไม่ถ้ามีรถตัดก็ใช้ดับ
เอาเหรอ
ครับ
ก็ไม่ยากก็ไปต่อดำกระบอกดำก็มี
เท่าไหร่
กระบอกดำก็มีอยู่ในรถนะ
เท่าไหร่ตัวนี้น่ะ
ฮะ
สองพันไหม
สองเพลาดิ
เท่าไหร่ เดี๋ยวจะพาลูกค้าเนี่ยจะถามเขาดูว่าจะเอา
กระบอกดำมีอยู่ แต่ไม่ได้ต่อให้แค่นั้นแหละ
เท่าไหร่ตัวนี้
สี่สิบแปดต่อรอง
แปด
สี่สิบแปดต่อรอง ราคาแรงไหมไหม
ราคาแรงเลย
แรงเหรอ
มันมันใช้มันมีสูตรมันราคาแรงอยู่
โว้ยมันถูกกับรถกระบะอยู่นะ
ก็ใช่อยู่
<laughs> เออ
ไม่มีไอ้มีเจ้าหนึ่ง
แอร์ก็มีฮะ
เจ้าหนึ่งเขาเขากำลังทำเรื่อง เออโรงน้ำตาลอยู่แต่ว่าเขาจะเอาสิบล้อ
เหรอ
แต่ว่าเขาไป ติดต่อกับไอเบียร์
อ๋อเสียเบียร์
เออ
อ๋อ ก็ไม่เป็นไรเผื่อไม่ถูกใจเสียเบียร์อาจจะไม่ถูกใจคันนี้
นั่นแหละ
ไปดูวะก็ดูสภาพอ่ะเอา
นั่นแหละเดี๋ยวจะบอกให้มาดู
เดินดูยังเดินดูยัง
เดินดูแล้ว
ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เขามาดูฮะ
สภาพเป็นยังไง สภาพเป็นยังไง
ก็ก็ดีอยู่แต่ว่ามันเสียอย่างเดียวคือมันไม่ดำ
อ๋อมันไม่ดำ
ใช่
อ๋อ
เพราะพวกนี้มันเวลา อ้อยมันไปลานปุ๊บถ้าเกิดตัวนี้ที่ปุ๊บก็จะให้เทข้างหน้าใช่ไหม
อ๋อว่าเทข้างหน้าก็เราก็เทไม่ได้
ขึ้นไม่ได้ก็จอดรอรอ
จอดรอ เออถ้ามีดำเราก็ยกได้ได้เที่ยวอีก
ได้เที่ยวอีก
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยว คุยราคาเดี๋ยวผมไปต่อให้ก็ได้ไม่ยาก เออ
แนะนำตัวเองมาเนี่ย
ไป ได้ ว่า
ให้เอาไปซ่อมตรงไหน
ซ่อมไดเหรอครับนี่
ซ่อมใน ก็
อืม
แต่บ้านเรา แต่ช่างจอยมันก็ไม่อยู่แล้วช่างจอยมันไปเรียนมันไปกาฬสินธุ์
เรียนเรียนตอน
เดี๋ยว
นะ
เอาไปซ่อมอยู่ที่
อ่านตาย
ก็ที่บ้านอ่ะ
ช่าง เสิร์ชแล้วกันนะครับไม่รู้มีน้ำมันหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ เดี๋ยวต้องไปเติมสักห้าร้อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันหมดกลางทาง เดี๋ยวผมต้องขับไปเองนะแล้วก็ ไปจอดอยู่บ้านนะครับแล้วก็ให้ พี่นพขับวันนั้นนะครับ อาจจะมีการ ทอยดินถม นะครับ อืม โอ้ตัดละแอร์ ตัดดีมาก ขนาดจอดอยู่เฉยๆก็ตัดนะ ตามสภาพตามสภาพ เออมาแล้วลมเต็มแล้ว เอไอไดชาร์จก็ชาร์จนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ชาร์จนะครับ ไดชาร์จอยู่ เกียร์ก็ใส่ง่ายครับ สปริงตรงคันเร่งต้องเปลี่ยน เพราะว่ามัน สปริงมันอันนี้แหละ สปริงมันยืด มันจะไม่ค่อยคืนเท่าไหร่ครับ นี่ก็บอกกันตรงๆนะ แต่ไม่ใช่ปัญหาหรอกครับ สปริงเนี่ย มันจะมีสปริงอยู่ตรงนั้นนะดึงคันเร่งนะครับ โอ้นี่ขนาดรถจอดอยู่เฉยๆยังตัดเลยครับ เออ ระบบแอร์ก็ดีมากเลย ชาร์จแบตก่อน อ่ะ คันนี้ไม่ได้ใช้มอเตอร์ดึงดับนะครับเอ้ยดับจากสวิตช์นะครับ ดึงดับเอาครับ นี่ครับ ปิดสวิตช์นะครับ ไปเดี๋ยวเติมน้ำมันให้ช่างก่อน ตั้งแต่จานโอไปทำงานยังไม่เติมน้ำมันเลย อืม ยกนิดนึงนะ มีไหมนะ อ่ะ ไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่หกล้อ โอ้ลมมีอยู่ แง่ ใส่เกียร์โคตรง่ายเลย ไม่ได้ขับนานแล้ว ขับเป็นไหมวะเนี่ย สรุปลูกยางลูกยางคลาสนะครับมัน มีปัญหาครับมันหมอบมันกรอบนะครับ โอ้ยแตะคันเร่งไม่ได้เลยกระโดดโอ้ย <laughs> ผมไม่ได้จับนานเลยครับคันนี้นะครับ เออคลาสโอเคนะครับตอนนี้ เกียร์ก็ใส่ง่ายครับไม่ต้องมี power shift นะครับ สบายครับ โอ้ฝนจะมาอีกแล้วนะ เบรกดีอยู่ นวดยางก่อน โอ้ใส่เกียร์โคตรง่ายเลยครับ เบาหวิวเลยเกียร์นี่เบาหวิวไม่ต้องแบบ นี่เห็นไหมไม่ต้องมี power shift นะครับ เบากว่ารถห้างอีกบอกตรง อืม เติมน้ำมันที่ เอสโซ ขับง่ายอยู่นะ อืมเกียร์ห้า ชิดนิดหน่อยครับ เดี๋ยวเติมไว้สักห้าร้อยก่อน ขากลับค่อยกลับบ้านค่อยเติมอีกสัก สองพัน วิ่งโอเคอยู่นะ ไม่ต้องเร็วมากหรอกรถดินนะครับก็ แปดรอบสอง คันนี้เกียร์แปดรอบสอง สิบเอ็ดสี่ศูนย์นะครับคันนี้ โอ้ยรถพ่วง ต้องยกดำไหมเนี่ยเติมน้ำมันเนี่ย นี่ ทำประจำครับแต่ก่อน เออมีแต่สาวๆเลยเว้ย ลงยังเนาะน้ำมันนี่ ห้าร้อยครับ
เดี๋ยวจะเต็มถัง
โอ้ย
เอาละงานเจอกันพรุ่งนี้เต็มถัง
ไอ้น้ำมันลดเท่าไหร่แล้วนี่ ฮะ น้ำมันลดเหรอ เท่าไหร่ตอนนี้
ราคา
สามสิบเท่าไหร่
สามสิบสามสาม
โอ้ ยังไม่ลดนะครับตอนนี้อู้มา เอาก็ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่นะครับ ห้าร้อยก็พอแล้ว เอา จ่ายสดจ่ายสด ไม่โอน <laughs> มีอะไรแถมไหมเนี่ย โอ้ น้ำสักขวดก็ยังดีนะ อ่ะเดี๋ยว เจอกันใหม่ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ ห้าร้อยมีแถมป่ะ ฮะ
เงินนี่แหละค่ะ
โอ้ยเติมห้าร้อยได้คืนมาห้าร้อยไว้โอ้แจ๋วเลย เกณฑ์น้ำมันมันก็ขึ้นอยู่นะเนี่ย อ่ะก็ไปเติมน้ำมันให้ ช่างเบลแล้วเอาไปอูเลย เดี๋ยวจะทำคันส่งด้วยเพราะว่าเลี้ยวซ้ายได้น้อยครับ แล้วก็ทำแท่นเกียร์ เจอกันใหม่ครับฟอร์ดผมก็ยังไม่เสร็จเลย ใช้รถเก๋งไปก่อน